ในสุภาษิตบทที่3ข้อที่20โดยความรู้ของพระองค์น้ำบาดาลก็พุ่งออกมาและเมฆก็โปรยน้ำค้างลงมาในข้อนี้บอกว่าโดยความรู้ที่มากพอทำให้ปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นพระเจ้าสร้างมันโดยความรู้ถ้าสิ่งที่เรารู้ยังไม่สามารถนำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้แสดงว่าเรายังไม่รู้เรื่องนั้นจริงๆพระเจ้ารู้ทั้งหมดเลยรู้ธรรมชาติทั้งหมดเพราะพระองค์เป็นผู้สร้างเองดังนั้นพระองค์จึงสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติพระเจ้าทรงเป็นแหล่งความรู้ทั้งมวลด้วยเหตุนี้ใครก็ตามที่ยำเกรงพระเจ้าจึงสามารถพบกับความรู้ที่แท้จริงและโดยความรู้ของพระเจ้านี้เองสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นปาฏิหาริย์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั่วโลกในพระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าเราสังเกตดูพระคัมภีร์พูดว่าพระเจ้าทำอะไรโอ้พระเจ้าทำอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมแต่พระคัมภีร์ตอนนี้ยกมาเรื่องง่ายๆบางเรื่องน้ำบาดาลก็พุ่งออกมาอันนี้เนี่ยถูกยกขึ้นมาใส่แบบนี้ว่าพระเจ้าทำด้วยพระปัญญาของพระองค์ด้วยความรู้ของพระองค์คือว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมเวลาน้ำตกเอ่ยฝนตกเอ่ยใช่ไหมแต่โดยความรู้ของพระเจ้าน้ำบางอย่างมันจากที่ต่ำมันไหลขึ้นที่สูงได้ก็คือน้ำพุไงน้ำพุที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าสามารถทำสิ่งต่างๆที่มันดูเหมือนตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วๆไปได้โดยความรู้ของพระเจ้าเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าก็ทำให้เกิดน้ำค้างบนแผ่นดินได้แสดงว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นทำให้เกิดสิ่งที่มองเห็นได้โดยความรู้ของพระเจ้าเอ๊ะเมฆก็โปรยน้ำค้างลงมาปกติเมฆเนี่ยไม่ได้โปรยน้ำค้างนะสงสัยพระคัมภีร์ตอนนั้นผู้เขียนพระคัมภีร์โซโลมอนนี้ไม่ค่อยมีความรู้วิทยาศาสตร์เท่าไหร่ใช่ไหมเมฆเขาโปรยฝนเนี่ยไม่ได้โปรยน้ำค้างนะผู้เขียนตอนนี้บอกว่าโอ้โหพระเจ้าสุดยอดความรู้ของพระองค์นี้ลึกซึ้งมากน้ำก็ยังพุ่งย้อนขึ้นไปจากข้างล่างสู่ข้างบนได้ความรู้ของพระองค์สุดยอดเมฆก็โปรยน้ำค้างลงมาได้นะเมฆเนี่ยจะโปรยฝนลงมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำค้างใช่ไหมเมฆจะโปรยฝนลงมาแล้วก็ฝนเนี่ยมันจะทำให้อากาศในบริเวณนั้นมีความชื้นแล้วโดยความชื้นในอากาศนั้นเองตอนกลางคืนเมื่อความชื้นในอากาศปะทะกับความเย็นในยามค่ำคืนก็เลยเกิดน้ำค้างบนยอดหญ้าเต็มไปหมดเลยความชื้นในอากาศอยู่บนเมฆซึ่งความชื้นนั้นถูกโปรยลงมายังแผ่นดินโลกแม้นเมฆเนี่ยโปรยฝนลงมาก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมฆทำให้เกิดน้ำค้างเกิดขึ้นคือโซโลมอนเนี่ยพูดแบบสองชั้นเลยไงบอกว่าไอ้สิ่งที่โปรยลงมาเนี่ยพระเจ้าโปรยฝนลงมาก็จริงนะผ่านเมฆเนี่ยจริงๆโปรยเพื่ออะไรไหมเพื่อให้เกิดน้ำค้างเกิดขึ้นสำหรับเราคงจะธรรมดาแต่สำหรับคนอิสราเอลมันซึ้งมากเพราะว่าคนอิสราเอลเนี่ยจะมีน้ำค้างตลอดปี แล้วก็น้ำค้างเขาสำคัญมาก ปริมาณน้ำค้างที่เก็บได้ในแต่ละปีเนี่ยมีมากกว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกซะอีก เพราะว่าในยามค่ำคืนเนี่ยความเย็นจากภูเขาเฮอร์โมนจะไหลไปตกปกคลุมทั่วแผ่นดินอิสราเอล แล้วทำให้ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยก็จะมีน้ำค้าง แต่ว่าไอ้ความเย็นที่ลงมาเนี่ยมันต้องพบกับความชุ่มชื้นของอากาศด้วย แล้วก็เมฆเนี่ยทำให้เกิดความชุ่มชื้นนั้น ก็สรุปว่าความรู้ของพระเจ้าลึกซึ้งซาบซึ้งทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นทำให้น้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็ไหลจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงได้ ความรู้ของพระเจ้าทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นเฮ้ยน้ำค้างมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงวะตื่นเช้าขึ้นมาทำไมมีน้ำค้างทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นเกิดขึ้นได้ โดยความรู้ของพระเจ้าได้เปิดเผยความล้ำลึกและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และเราสามารถรู้จักความรู้ของพระเจ้าได้โดยพระคำของพระองค์ คนที่เอาใจใส่พระคำของพระเจ้าจะรู้ความรู้ของพระเจ้า และโดยความรู้นี้เองจะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างสง่างามและมีชัยชนะ